ปึ๊บไป พูดด้วย
คุณครู
นายท่าน
พร้อม
ดี ช้าๆหายใจด้วย กระทบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปขึ้น เร็วลูกไม่ช้าไม่ช้า ยืดยุบไป ลาบลงแล้ว เออเหลียว
ยืดยุบ
ยืด
เก็บ
ดีครับยั้งไว้ก่อนยั้งไว้ก่อนยก ดีโอ้โหเป๊ะเลย
ไปขยับ
กาลสูรเลย
ยืดกระทบ
ดีไปเลย
ขวา
เออ
นั่งเก็บกระบอง
ลงเลยเร็วไม่ช้า
ไปอ่ะ
อ่ายังได้ยังได้ยังทันยังทัน อย่าโน้มเยอะนะโน้มเยอะไม่สวยนะ ช้า
ยืดยุบ
ๆมือสวยมือสวยเก่งมือสวย ยืดตัว ยุบคุณข่าว
อืม
ยืดตัว
จีบ
ยืดตัวยุบ
ยุบ
พลิกมือหน้ามองยืดตัว
มองนี้ มามองนี้
ฉับลงอ่า
ไปลมลำ
ยืดตัว
จีบ จีบมือซ้ายที่อก
ยืดตัว
ขึงวงสวย
นี่คือวงไว้สวยวงยักษ์
ได้
ช้า
ช้าๆลูก ส่งฤทธิ์นะ
ทรงอยู่บนหัวทรงฤทธิ์เออมือเดียวพอลูกมือเดียว
ทำมือ
มือเดียว มามือนี้
มือ จีบ
จีบก่อนจีบไปสวยยืดตัว ยุบ ว่าย นั่งเลยฟึบ หันออกหันออกหาคนดูหาหาคนดูอ่าดีขึ้นดีขึ้นหาคนดู ยืดตัวไว้อ่า